วัดนางามนาสำราญ วัดยังเป็นที่ตั้งของหอกระจายข่าวของหมู่บ้านด้วยครับ เป็นที่ตั้งของ หอประปา ของเทศบาลด้วยครับ บริเวณวัดก็ กว้างพอสมควรครับ เด็กๆมาเล่นว่าวกัน <laughs> ครับผม จากนางามนาสำราญไปพุทธรักษา ระยะทางก็ประมาณ สามถึงสี่ กม.ครับ ระหว่างทางก็จะมี ลานรับซื้อมันด้วยนะครับ ทั้งมันสดและมันแห้งนะครับ อยู่ข้างทางระหว่าง นางามนาสำราญจะไป พุทธรักษาครับ มีร้านขาย กาแฟแล้วก็พวก นมเย็นด้วยนะครับ ร้าน ลานชาครับ ก่อนจะเข้าบ้านพุทธรักษาก็จะ เห็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพุทธรักษานะครับตำบลโคกก่งนะครับ ครับ ถัดจากรพสต พุทธรักษามาก็จะเป็น โรงเรียนพุทธรักษานะครับ ก็เทศบาลก็เคยมาใช้สนามกีฬาของโรงเรียนในการจัดการแข่งขันกีฬาของเทศบาลนะครับ โรงเรียนก็ กว้างนะครับ จัดงานกีฬาได้เป็นอย่างดีเลยครับ ตรงช่วงบริเวณนี้ ถนนก็กว้างนะครับ การสัญจรไปมาสะดวกครับบริเวณหน้าโรงเรียน มีโคมไฟด้วยครับ กลางคืนก็สว่างไสว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพุทธรักษา สังกัดเทศบาลตำบลโคกโก พุทธรักษาโสกแต้ห้วยบอนนะครับเป็น ชุมชนขนาดใหญ่ครับมีความหนาแน่น ของประชากร เป็นจำนวนมากครับ แบบนี้ครับ วัดพุทธรักษา โบสถ์สวยงามมากครับวัดพุทธรักษา มีต้นม่วงต้นไม้ใหญ่ต้นมะม่วงนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยครับ วัดพุทธรักษา หอระฆังก็สวยครับ ศาลาก็สวยงามมากครับ เข้ามาถ่ายใกล้ๆโบสถ์ของพุทธรักษาครับ สูง เพรียวสวยงามมากๆครับ นู่นก็เป็นศาลาครับ สวยงามจริงๆครับ หอระฆังครับ ใบเสมา ของโบสถ์เนี่ยมีหลังคาด้วยนะครับ ลูกนิมิตนะครับ ใบเสมา ลูกนิมิต แสดงอาณาเขตของโบสถ์นะครับ มีหลังคาด้วยนะครับ ทำได้ เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆครับ นั่นครับ เยี่ยมมากๆครับ สวยงามมากๆครับ วัดพุทธรักษา บริเวณกว้างขวางครับร่มรื่น สิ่งปลูกสร้าง สวยงามมากครับ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารศาลาครับ วัดพุทธรักษายังเป็นที่ตั้งของ ประปา ของเทศบาลนะครับที่ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อ ให้บริการในด้าน สาธารณูปโภคให้แก่ ประชาชนบ้านพุทธรักษาด้วยครับ เดี๋ยว บุญส่งถึงจะเข้าไปดูความเรียบร้อยของ ประปานะครับว่ายังใช้การได้ดีไหม ประปายังใช้การได้ดีครับ มี กระสอบคลอรีนที่ใส่ไว้เพื่อ ทำให้น้ำใสสะอาดนะครับ แล้วก็ ถังกรองน้ำ นะครับ ยังใช้การได้ดีครับ น้ำใสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนพุทธรักษานะครับ มีถังน้ำ โครงการของหมู่บ้าน ลงถังน้ำไว้ใช้ หน้าแล้งด้วยครับ ครับ ครับ ร่มรื่นดีมากครับ มีต้นไม้ใหญ่ ช่วงนี้ก็ ฤดูการเลือกตั้ง สอบจนะครับ แล้วก็นายกอบจด้วยครับ จากพุทธรักษาแล้วก็จะลงไปที่โสกแต้นะครับ จะลงไปที่โสกแต้ต่อนะครับ มีกฎกติกาหมู่บ้านไว้ให้อ่านด้วยนะครับ พุทธรักษาหมู่สองวิธีการคัดแยก จากพุทธรักษาไป ต่อที่บ้านโศกกระแต้ครับบ้านสุดท้ายของเทศบาลตำบลโคกก่ง ไปอีกสองกิโลครับ ครับ จากพุทธรักษาไปโศกกระแต้ครับ ผ่านห้วยถมครับ ตรงสะพานห้วยถมนี้ก็จะมี โครงการ ประปานะครับที่หอประปาอยู่ในวัดพุทธรักษานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอสูบน้ำนะครับ ห้วยถมครับ ตรงนี้ก็สะพานห้วยถมนะครับ ห้วยถมนี้ก็จะ ขั้นกลางระหว่าง พุทธรักษากับ โศกแต้นะครับ นี่ครับ ครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะตรงสะพานนี้ก็จะผูกแพไว้ด้วยสลิงนะครับ เพื่อไม่ให้ไหลไปกับสายน้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวไปโศกเต้ต่อครับ ก่อนจะเข้าบ้านโศกเต้ก็จะมีสะพานห้วยบอนนะครับ วิวของบ้านโศกแต้ครับ วิวสวยนะครับ ตรงบริเวณนี้มีร้านค้าหลายร้านด้วยครับ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนั้นก็มีร้านค้าครับ ร้านค้าดูสะอาดและเป็นระเบียบมากครับ สนามกีฬาตะกร้อของ พี่น้องบ้านโสกกระแต้ครับ ตรงไปก็เป็นอำเภอปทุมราชวงศาแล้วก็เข้าจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ก็เป็นบริเวณศาลาประชาคมหมู่บ้านนะครับ ด้านหลังหอกระจายข่าวที่เห็นก็เป็น หอกระจายข่าวที่เทศบาลโคกก่งก่อสร้างไว้ให้หมู่บ้านได้ใช้นะครับ ครับ ตรงนี้ไม่มี บ้านเรือนของราษฎรนะครับ เพราะว่าเป็น สงวนไว้เป็นที่ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ยังเหลือกว้างเลยนะครับของบ้านโสกกระแต นะครับ มีร้านค้าเยอะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนโสกกระแต้นะครับ ข้ามห้วยโสกกระแต้ไปนะครับ โรงเรียนโสกกระแต้นะครับ โรงเรียนบ้านโสกกระแต้ โรงเรียนวิถีพุทธครับ เป็นโรงเรียนไม่ใหญ่มากนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ลดความเร็วเขตลงเขตโรงเรียน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลำห้วยทรายครับ ตรงนี้เทศบาลโคกก่งได้ทำโครงการ เสนอโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นนะครับลำห้วยทรายเพื่อผลิตน้ำประปานะครับ ห้วยทรายนะครับ ตอนนี้เดือน มกราแล้วน้ำเหลือน้อยแล้วครับ เป็นสะพานของกรมทางหลวงชนบทนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองครับ นี่ครับ เทศบาลตำบลโคกก่งได้ทำโครงการ ให้กรมชลประทานไปแล้วนะครับ สร้างฝายน้ำล้นเพื่อจะเอาไปผลิตน้ำประปาให้หมู่บ้านนะครับ รอโครงการตกมาจากรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็คือห้วยทราย ครับผมนั่นก็คือ เขตของเทศบาลตำบลโคกกงครับบุญทรงถึงผ้าเบิง โซนในนะครับโซนนอกยังไม่ได้ไปมีอยู่สิบสามหมู่บ้าน มีผ้ามาเบิงแค่ หน้างามหน้าสำราญห้วยบอนพุทธรักษาโศกกระแตหรือว่าดงคำเดือยมากแค่หาหมู่นะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปสำรวจพื้นที่ ให้ครบทุกหมู่บ้านเลยครับ ตรงที่ยืนอยู่นี่ก็คือสะพานห้วยทรายครับสุดเขตเทศบาลตำบลโคกกงครับ ลำห้วยทรายนะครับ ครับเขตติดต่อนะครับ ฝั่งทางนั้นก็เป็น เขตของอบตปากอครับขามสะพานห้วยทรายไปนี่ก็เป็นบ้านหน้าห้วยทรายตำบล ปากออำเภอชานุมานจังหวัด อำนาจเจริญครับนะครับจากที่บุญทรงถึงยืนอยู่นี่เข้าไปหอดอำเภอชานุมานนะยี่สิบหกกิโลครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ